ว่าลูกวันนี้มีแก้วมังกร ว้ายแม่เตรียมไว้ให้ลองชิมดูดิลองชิมดูดิ เป็นไง ผลไม้ใหม่แก้วมังโอ้โห อร่อยเหมือนเดิมอ่ะลูก อร่อยเหมือนเดิมครับ อ้าวคือ จะมีเม็ดนะกินไปเลย แก้วมังกรอันนี้เขาเรียกแก้วมังกร ครับ ครับอ้าว ครับ อร่อยทุกอย่างไปเลย อ้ามอ้ามอ้าม เป็นรสชาติไงป้าชิมดิ อร่อยเหรอ อ้าม ครับอร่อยก็กินเยอะๆอ้าม อ๋อ ครับ อร่อยหมดเลย อร่อยทุกอย่าง แก้วมังกรก็อร่อย ยกมาทำไมล่ะเท้านะ ให้หมด วันนี้กินผลไม้ใหม่ครับแก้วมังกรนะครับ อร่อยทุกอย่างเลย อ้อม ครับ อย่าเพิ่งบนอย่าเพิ่งบนโอ้เท้านะ โอ้โห ก็อยู่นิ่งๆมั่งสิ ก็ตัวเองยกเท้าขึ้นมาทำไมเนี่ย เดี๋ยวก็เตะคว่ำเลอะเอ้า ใกล้จะหมดแล้วนะ เอ้าไปกินใหม่วันหลังครับ อัมอัมมา อ้าว จับมือใส่เลยเหรอ น่าอร่อยขนาดนั้นเลยเหรอลูก ขูดละขูดละเอาเร็วๆเอาออกเท้าละ อ้อม อีก สองสามคำ อ้าว อ้ำ ตามด้วยเหรอ ตามป้าเหรออ่ะหนึ่งสองอ้ำ โอ้หมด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  โอ้ นี่มันกินอะไรก็ไม่เหลือแล้วขูดด้วยก็เนี่ยเอาหมดหมด เนี่ย พอเดี๋ยวค่อยกินนม โอ้โหกินอะไรก็อร่อยไปหมดเลยครับยกมาทำไมเท้าเนี่ย